สวัสดีค่ะ พบกันยามค่ำคืนอย่างนี้นะคะ ได้เต่าเด้อมือนี้ได้เต่าอยู่ในหนอง
นั่นเตยมายังมา
พอดีมือนี่มือมือสั้นวันดีมืออื่น
เอา
เลขที่ออกวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มือนี้ก็เลยพามาหาเลขเด็ด มาเสียงโศกเลขเด็ดเอาพอเห็นเลขยังเบิ่งอ่ะปิดไฟหมอแบตแน่มันบ่เห็นหุงเลย เอามาทางผีเออ
เปิดแฟลช
แฟตบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยว
เดิมหนีมือเนี่ยนะ
เพิ่มแสงเออเปิดแฟลชก็ได้บ่ต้องเปิดหมอแบตเด้อ
อันนี้ผี
เอาไผเห็นเลขหยังเซนเตอร์ให้เห็นเลขหยัง
อย่าบายมึง
อย่าไปบายมือได้เลย
มึง
อันนี้คือเต่าอะไรโอเต่าเอียง
เต่าสามสัน
อันนี้เป็นเต่าสามสันมันสีหายากกว่าเต่าปกติเนาะ
แม่ก็พ่อก็
เนอะ
พ่อแค่หมกตีไข่เต่านี่
แต่ว่าเห็นกับบังเอิญเห็น
เออ
เห็นมืออื่นสิเลขใหญ่พอดีก็เลย ขอโศกขอลาบน้ำเพลินเนาะเห็นตัวใดเบิงเบิง
ก็เห็นหมองนี้เป็นเลขเจ็ด
เด้เด้ เออตัวเห็นเป็นเลขเจ็ดหยังเอาเว้ามา
แล้วมีเป็นอย่างนี้มันเป็นวงกลม
นี่ตัวใหญ่ๆศูนย์เห็นบ่
อืมเจ็ดศูนย์
เออใช่ไหม
ศูนย์เจ็ดเออ
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดบ่จัก
เอาใส่อีกอ่ะเอารูปนะฮะรูปนะ
เจอเป้าบ่
อ่าขอโศกขอลาบนะเด้อแล้วสิข่อยสิอัน
เป้าบอก
ไปปล่อย
เป้าอีก
เขาเป่าแนวนี้อยู่บ่ขอเลขนั่น
พ่อพ่อ
เออ
อืมก็เห็นตรงนี้เป็นเลขเจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาว่าเฮาเห็นเลขเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึง
เจ็ดศูนย์เจ็ด
บังไอ
ตารางตารางมัน
อันนี้ก็ศูนย์
เซนเตอร์เห็นเลขหยัง
เลขศูนย์
ที่ก็เห็นศูนย์
ปางนี่มันปางพวกได้ปางมันนะ
แล้วก็เลขหนึ่งเลขหนึ่ง
เด้อเบิ่งเนี่ย
แล้วก็เลขหนึ่ง
ศูนย์เลขหนึ่งเลขเพียงเช่น
นี่
เลขหยังก็
เลขหนึ่ง
หนึ่งซื่อๆน่ะ
เออศูนย์หนึ่ง
ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เขาข่อยศูนย์หนึ่ง
เซนเตอร์เห็นศูนย์หนึ่งไอไอเห็นศูนย์เจ็ด
ศูนย์เออ เออศูนย์ศูนย์หนึ่ง
หากเฮาว่าเฮาเห็นเลขหยังว่ามึงยาไปใช่เลย
เออตาราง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 
อ่ะปินอีกทางหนึ่งอ่ะ อุ้ยอย่าเฮ็ดเพิ่นแห้งหลาย
มันจะไปหัวมันนะ
อย่าอันอันเพิ่นสิตกใจนะเฮ็ดค่อยๆแน่
อุ้ย หัว
อ่าๆๆ
มันจะไปมันจะไปบอกเลยก่อนจะไป
ขอเลขมืออื่นนะจ้าเลขไทยหัวใหญ่วันที่สิบหกธันวาคม
เอาพ่อ พ่อ
เป่าออก
เต่าคือบ่หยาด
เป่าออก
แล้วข่อยสิไปปล่อยเด้อให้โซ่ข่อยซะก่อนมื้อนี้เจ้ามาให้ข่อยเห็นพอดี เสียแหละเห็นหม่องใดสิให้เบิ่งสิถ่าย
บ่เห็นเลย
โอ้โหหัวมันกับชิบิลีคือกันเลยเด้อ
เบิ่งเบิ่งถ้าข่อยเห็นเดี๋ยวข่อยสิบอก ตอนนี้ข่อยยังบ่เห็นเบิ่งเบิ่งย้ำออกไอ้
สองสาม
ข่อยว่าข่อยเห็นเลขสามเจ็ด บอกไป
เออ
อุ๊ยตกใจนึกว่าเพิ่นสิงับ
เนอ
เดี๋ยวเด้อ
โอ้แม่เลยมันคือยาวอะแค่
เบิ่งทางข้างนี่นั่นล่ะเห็น
ทางที่ได้ฉันเหมือนนี่
เจ
มันมีไปทางนี้
เจ็ดศูนย์
เออถ้าอีก มาหน่อยก็ห้องแอดเอ <laughs> แปลกดือว่ามาหน่อย อุ้ย
เดี๋ยวก็ข้างนี้ออกเดี๋ยวมันไฟ
อ๋อ บ่เป็นหยังดอกแป้งท่าดากเพิ่นซื่อๆบ่ได้ท่าหน้า
โอ้ เออดังปิดไว้เหรอวะ
ตัวตรงคอยท่าแล้วมันสิขึ้นเลขได้
เฮ้ย
อุ้ยมึงยาวเห็นเลข ศูนย์หก
เห็น
ดี
เจ็ดนี่เจ็ด
มึงไอ้เพราะว่าเจ็ดแล้ว
เอา
เจ็ด
แล้วตาไผตามันเด้อ
ศูนย์หนึ่ง
เอาเจ็ดศูนย์หนึ่ง
เขาคอย
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
คอย
เอาเจ็ดเตอเห็นยัง
เพราะว่ามันเกี่ยวกับเด็กเจ็ดกับเด็กหนึ่ง
เขาคอย
เมื่อใกล้ปากมันได้ลูก
หนึ่ง ศูนย์
ท่านนี้เลยท่านนี้
อันนี้คล้ายๆเต่านี่
เบิ่งเด้อสู้ไหมเบิ่งคักๆผู้เห็นเลขใด
ก็เห็น
ให้เบิ่งชัด
มองนี่คล้ายๆเด็กสาม
พ่อคอยบายเราได้เป๊ะ
นี่มันเป็นแล้วนี่จึกจึกมันแล้วนี่ เฮ้ยกี่กับเด็กแปดก็เด็กสาม
ๆจักสิว่าเลข
โอ้ย
เงียบหยามันวะ
หยังเนาะเลย
ศูนย์หนึ่งให้ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ฮือหากเฮาว่าอันนี้น่ะสู้
นี่เลขนี่มองนี่
แปด
นี่หนึ่งศูนย์นี่
แปดสาม
เออแม่นอยู่
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งน่ะเห็นคัก
แต่ก็เห็นเป็นศูนย์เจ็ด
นี่นี่ถ้าตัวนี้นี่
แม่นอยู่ศูนย์หนึ่งน่ะเห็นคัก
นี่นี่ เตอร์ชี้ตัวนี้
บักโอบักก้อนมาเห็นเป็นศูนย์เจ็ดบักก้อนค่ะ
นี่อะไร
นี่นี่สองตัวนี่นี่
นี่ นี่
มึงอันนั้นตีนมัน
นี่
ศูนย์
เชีย
หนึ่งได้ศูนย์เจ็ดก็ได้ศูนย์หนึ่งเจ็ด
นี่ท่าเลย นี่มองนี่ออกกันนี่
ศูนย์
เราก็เห็นหมองนี้ไม่เป็นเลขสามก็เลขแปด มันเป็นวงกลมแล้วมันก็เป็นนั่นนี่ นี่หมองนี้ล่ะ
ทางนี้ได้เออเว้ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มองนี่ นี่มองนี่เลยนี่ แซ่รถนี่
อันอันนี้บอกเขาว่าเลข
เอาไอ้กระดองพ่อกระดองมันหักตีนนี่นะ
เจ็ด ศูนย์
นี่มองนี่เลขนะ
หนึ่งเจ็ดศูนย์
พ่อกระดองมันหักบ่ดีนะ
ศูนย์เจ็ด
เบิ่งเบิ่ง
พ่อ
หนึ่ง
เบิ่งเบิ่งอย่าปากเฮาว่าเฮาเห็นเลข นี่เฮาเห็นเลขแปดเจ็ด
ขอเห็นเป็นเก้า
ละเกียดเลย
แปดเจ็ดเห็นคักแต่อีกตัวหนึ่งอันนี้เฮาเบิ่งบ่ออก
เอออันนี้เด็กเจี๊ยบขอเห็นเป็นเด็กเจี๊ยบแบบมันโขงมันนั่นนี่
อีกตัวนี้น่ะแปดเจ็ดแปด แปดคือกันน่ะนี่เออ
เนาะแปดเจ็ดแปดเนาะ
นี่ค่อยได้แล้วสามตัวน่ะแปดเจ็ดแปด
แม่ขอได้ไอ้นี่
เออ เขาบอกได้นี่แม่นแล้วนี่
เอออืม
หนึ่ง
นี่นี่คักเลยแม่นดีดี
เออแม่นน่ะเนาะ
เออแปด
นี่พ่อ
ฮะ
นี่
อันนี้มันหักบ่ดีนะ
บ่
มันก็เป็นอะไร มันก็เป็น
ได้ได้วางนี่ก็อยากคือเลขอยู่ได้เด้
ภูเขา
เนี่ยเนี่ยมันเด้อ
ใจ ตุ๊กแกเต่า
เลขยัง
แต่คอยขอว่าทั้งตัวนี้นะ
นี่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 วางนี่
ศูนย์
วางนี่เป็นเลขวางนี่
เจ็ดหนึ่งหรือศูนย์หนึ่งเจ็ด
นี่นี่ นี่
ขอเห็นเป็นเลขสามกับเลขแปด
เอาแป้งใส่เป่า
เออเออแปลงใช่ไหมดู
ยังไง
อูแปลงกูเบิดเลยเนาะเออใครสร้างดอก
เอาไปนี่เป่าออกนี่นี่ เดี๋ยวนี่นี่เห็นเลยนี่นี่
ฮะ สิบแปดบ่นี่นะเฮ้ย
เฮ้ยหนึ่งสองหนึ่งบ่
เดี๋ยว
หนึ่งแปดหนึ่ง
อย่าไปอย่าไป
เอาบ่ปีน
หนึ่ง แปดหนึ่งใช่ปี
ก็
นี่
มือยอนนี่
เออนี่หน่อยนี่เนาะ
เอ๊ะ
นี่ตัวนี้ก็ตัวนี้เบิ่ง
เอ๊ะ
พอ
เห็นไหมตัว
ปิง
ออกเนี่ยนี่
นี้ใช่ไหม
มีปิงพร้อมมีกระปิงพร้อม
นะ
เห็นไหมนี่
อืมอย่าเป่ากระปิงใส่เฮาเด้
เดี๋ยวนี่
พอเอาออกเนี่ยนี่นะ
อืมกระปิง
เดี๋ยวเห็นไหม
โซนี่
เฮาว่าเฮาเห็นเลขวางนี่นี่เห็นคักนี่
เดี๋ยวเอามือไปแตะ
รูปก็รูปใหม่ดูเพิ่นมาเฮ็ดปกของเฮา
เดี๋ยว
อ่ะเบิ่งเอาเด้อเมื่อยละ เลขมันอยู่ในนี่แหละ <laughs> ลูกช่างขี้โม
เราพ่ออะไรไปปล่อยก่อน
เดี๋ยวเอาทางหลังให้เบิ่งอีกน้อยหนึ่ง
ธนาคนบ่
อืม
เดี๋ยวรู้ก่อน
ขอโศกในเด้อก็บอกเพิ่นคอยบอกเพิ่นขอโศกแล้วก็สิเอาไปปล่อย คอยขอโศกขอลาบเจ้าไม้ขอยเห็นเด้คอยขอในเด้อ
เอาพ่อแหละท้ายรถไปสิเบิ่งตัวไหน
คอย คอยบ่เฮ็ดเพียงเพียงเจ้าดอก
ไอ้เบิ่งเบิ่ง
อย่าบีบใส่ไอ้กำลังทายหาเลข
บ่ต้อง
นี่นี่นี่
เคยเห็นเป็นหม้องนี้เลขศูนย์
นี่นี่เลขยังวะ เลขยังนี่ เลขยัง
หนึ่ง
สิหลายโตหลาย
หนึ่ง หนึ่งหาไว้นั่นหนึ่งหา
พ่อแล้วพ่อจะไปปล่อยนี่พ่อแล้ว
อ่าอ่าพอแล้วเนาะ ตาดีได้ตาไร้เสียใครเห็นเลขอะไรก็แปลเอานะคะ
พ่อเอาหัวไปนั่ง
เอาปะ เอาเพิ่นไปปล่อย
บ่บ่บ่
เอาหัวที่ไปเบิ่งเพื่อนไป
ซะ ปล่อยข้างน้องนี่ล่ะค่ะที่บ้านมีหนองน้ำ
ไปเบิ่งละ
อยู่ข้างบ้านใกล้ๆเนี่ยค่ะ ไปปล่อยเพิ่นแล้วเนาะ
โอ้ยพ่อไปไหนบ่
เอา
เอาอีพ่อพ่อ
อย่าลืม
แม่พ่อถือป้ายแล้ว
อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยเดี๋ยวจะพาไปหาเลขเด็ดๆทุกงวดเลย สำหรับงวดนี้ใครได้ตัวไหนก็พรุ่งนี้ขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ